สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อาจารย์กีฏะนุราชกับรายการอำนาจทิพย์นะครับ บนสโลแกนที่ว่าไม่เชื่อต้องพิสูจน์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหลังเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับ คิดว่าแฟนรายการส่วนใหญ่เนี่ยที่เดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดคงจะกลับมาแล้วนะครับ หรือว่าบางส่วนเนี่ยอาจจะยังเล่นสงกรานต์อยู่ที่บ้าน อาจจะไม่ได้ไปเที่ยวที่อื่นนะครับ วันนี้รายการอำนาจทิพย์ก็มาพบกับแฟนรายการเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เนื้อหารายการวันนี้เนี่ยเป็นเนื้อหารายการเกี่ยวกับศาลเจ้าเพ่งเก็กตังนะครับหรือว่าศาลเจ้าแม่กวนอิมที่อ่างเก็บน้ำบางพระซึ่งผมกำลังเข้าไปทำการบูรณะซ่อมแซมอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านอยากจะร่วมบูรณะซ่อมแซมศาลเจ้ากับผมนะครับก็อาจจะเช่าวัตถุมงคลก็คือพระแม่ธรณีปราบมารซึ่งอยู่ด้านหน้าผมนะครับซึ่งผมเคยพูดแล้วนะครับว่ารายได้จากการให้บูชาพระแม่ธรณีเนี่ยส่วนหนึ่งนะให้พ่อครูปอเลี่ยมเพชรรัตน์เนี่ยไปสร้างโรงเรียนเพื่อที่จะสอนฟรีให้กับคนที่ไม่มีวิชาชีพนะครับส่วนหนึ่งก็จะนำมาบูรณะศาลเจ้าเพ่งเก็กตังนะครับหรือไม่อย่างนั้นนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมได้นำเอาพ่อแก่นะครับกับพระพี่เลี้ยงของโรงเรียนเลี่ยมเพชรรัตน์นะครับซึ่งพ่อครูทำการเทวาภิเษกเนี่ยมาให้เช่าบูชาให้บูชาอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับถ้าท่านสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแก่นะครับซึ่งด้านหนึ่งเป็นพ่อแก่ด้านหนึ่งเป็นพระพิฆเนศนะครับใช้ในเรื่องของความสำเร็จใช้ในเรื่องของวิชาการต่างๆนะครับหรือว่าพระพี่เลี้ยงนะครับซึ่งคล้ายกับกุมารทองถ้าท่านเช่าไปนะครับก็ให้ตั้งชื่อเลยนะครับตั้งชื่อพระพี่เลี้ยงตั้งชื่อที่เป็นมงคลนะครับแล้วก็พระพี่เลี้ยงเนี่ยสามารถขอให้ช่วยเหลือในเรื่องของเอ่อช่วยดูลูกหลานนะครับช่วยเฝ้าบ้านช่วยเรียกลูกค้าได้เหมือนกันนะครับแล้วการ ไหว้พระพี่เลี้ยงนะครับก็ไหว้อาจจะใช้น้ำแดงหรือว่าของกินขนมนะครับเหมือนกับการไหว้กุมารทองอย่างนั้นเหมือนกันเลยนะครับหรือว่าอาจจะซื้อของเล่นให้ด้วยนะครับอันนั้นก็คือพระพี่เลี้ยงนะครับก็มีแฟนรายการสอบถามมานะครับ แล้วก็หรือนอกจากนั้นนะครับผมยังมีการจัดทอดผ้าป่านะครับซึ่งจะทอดผ้าป่าที่ศาลเจ้าเพ่งเอกต่างนะครับในวันอาทิตย์ที่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่จะถึงนี้นะครับโดยมีอาจารย์เลคนเทวดานะครับพระอาจารย์ติ๊กวัดไพชยนต์เนี่ยร่วมด้วยกับผมนะครับท่านได้ตั้งกองผ้าป่าที่ตำหนักแล้วก็ที่วัดของท่านถ้าท่านเป็นลูกศิษย์หรือสานุศิษย์ของเกจิทั้งสองท่านนะครับก็สามารถร่วมบุญสร้าง บูรณะศาลกับผมได้นะครับโดยการทอดผ้าป่าถวายครูบาบุญชุ่มนะครับแล้วก็รายได้ส่วนนี้จะนำมาบูรณะศาลเจ้านะครับท่านไปที่ตำหนักหรือว่าวัดของพระอาจารย์ติ๊กได้เลยนะครับหรือไม่อย่างนั้นก็ติดต่อผ่านทาง call center ก็ได้นะครับถ้าท่านอยากจะร่วมบุญกับทางรายการจะมากจะน้อยนะครับไม่เป็นไรนะครับทางผมเนี่ยถือว่าเป็นการทำบุญร่วมกันนะครับแล้วก็คนที่ทอดผ้าป่าทุกท่านนะครับในซองผ้าป่าที่แจกไปเนี่ยจะมีธนบัตรพันล้านของครูบาบุญชุ่มให้ด้วยหนึ่งใบนะครับสำหรับคนที่ร่วมทำบุญทอดผ้าป่ากับทางรายการนะครับ เดี๋ยวผมจะให้รับชม วี ที อาร์ นะครับ วี ที อาร์ ตัวนี้เนี่ยเป็น วี ที อาร์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับมีการทำพิธีเปิดศาลแปะกงแปะม่าขึ้นใหม่นะครับหรือว่าศาลเทพารักษ์ประกอบพิธีโดยพ่อครูพราหมณ์ปอเลี่ยมเพชรรัตน์นะครับเดี๋ยวรับชม วี ที อาร์ ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับผมให้รับชมยาวไปเลยจนจบแล้วมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในช่วงสุดท้ายของรายการครับ บรรยากาศที่เห็นนะครับจะเป็นบรรยากาศบริเวณพื้นที่ภายในศาลเจ้าเพ่งเก็กตังนะครับวันนั้นเนี่ย เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนั้นมีการประกอบพิธีเปิดศาลแปะกงแปะม่านะครับหรือว่าศาลเทพารักษ์ของ ศาลเจ้าแห่งนี้นะครับ และที่เห็นตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำบางพระที่ผมบอกว่า จะใช้ผลิตน้ำประปาทั้งจังหวัดชลบุรีนะครับ ในวันนั้นนะครับนอกจากทางพิธีจีนแล้วนะครับยังมีพิธีไทยด้วยที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นโต๊ะบวงสรวงซึ่งหลังจากเสร็จพิธีจีนเนี่ยจะมีพราหมณ์มาอ่านองค์การบวงสรวงเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกนะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมคงจะตัดพิธีบวงสรวงของทางไทยออกนะครับไม่ได้ให้ดูภาพจะให้ดูภาพเพียงพิธีจีนเท่านั้นนะครับไม่อย่างนั้นเวลาจะไม่ทัน แล้วก็ตรงนี้เพียงแต่จะให้ดูนะครับว่าวันนั้นเนี่ยมีพิธีบวงสรวงไทยด้วยนะครับนอกจากพิธีจีนมีบายศรีมีเครื่องบวงสรวงวางอยู่ด้านหน้าของศาลแปะกงแปะม่าด้วย และขณะนี้ก็ใกล้จะเริ่มพิธีนะครับพ่อครูก็มา สำรวจพื้นที่ก่อนนะครับแล้วก็เหล่าศิษย์เลี่ยมเพชรรัตน์ทั้งหลายเนี่ยก็แต่งชุดจีนนะครับ ที่เห็นอยู่ก็คือองค์แปะกงแปะม่านะครับ ถ้าคนจีนเขาเรียกว่ากิมซิงนะครับกิมซิงของแปะกงแปะม่าหรือว่า องค์เทพารักษ์ ชายกับหญิงนะครับซึ่งจะตั้งประดิษฐานเอาไว้ในแท่นภายในศาลเจ้าแปะกง เนื่องจากว่าเดิมเนี่ยมีอยู่นะครับแต่ว่าโดนขโมยหายไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกระถางแล้วก็องค์กิมซิงอย่างที่ผมเคยบอก แล้วก็วันนั้นเนี่ยถือว่าเป็นวันเริ่มการบูรณะศาลเจ้าเป็นครั้งแรกนะครับใช้เวลาประมาณสักสิบวันเท่านั้นนะครับในการทาสีในการบูรณะเพราะโครงสร้างเดิมเนี่ย ยังสมบูรณ์อยู่นะครับเพียงมาทาสีทำความสะอาดแล้วก็ซื้อองค์กิมซิงกับกระถางธูปมาใหม่นะครับเพื่อให้พ่อครูเนี่ยทำพิธีอัญเชิญองค์แป๊ะกงแป๊ะม่าขึ้นประดิษฐานแล้วก็อัญเชิญแป๊ะกงแป๊ะม่าเนี่ยมารักษาสถานที่นะครับ
เทพยดา ฟ้าดิน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ข้าพเจ้าผู้เป็นบุตร ของนาย
ของนายเตียจิงคง
แซ่เตียว
และ
และแม่มารดา
ตั้งชื่อชิว
ผู้ก่อตั้ง
ผู้ก่อตั้ง
ริเริ่ม ศาล ที่สิงสถิตณสถานที่แห่งนี้
ณสถานที่แห่งนี้
ขอกราบไหว้วอน
ขอกราบไหว้
เทพไทยเทวา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่สิงสถิต
ที่สิงสถิต
ในสถานที่แห่งนี้
ในสถานที่แห่ง
ข้าพเจ้า ขอสัญญาว่า จะช่วยกันบูรณะ
จะช่วยกัน
ปฏิสังขรณ์ ศาลเจตนารมณ์
ศาลเจตนา
ของบรรพชน
ของบรรพชน
ของบิดามารดา
ของบิดามารดา
ที่ได้ดำริ
ที่ได้ดำริ
คิด สร้าง
สร้าง
เอาไว้ ในสถานที่นี้
ในสถานที่
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
จงโปรดเป็นพยาน
จงโปรดเป็นพยาน
และขอจงอภิบาล
และ
และขอจงอภิบาล
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ดำเนิน กิจการ สร้างศาลเจ้า
สร้างศาลเจ้า
ให้เป็นที่พึ่งที่พา
ให้เป็นที่พึ่งที่พา
ของไพร่ฟ้าประชาราษฎร
ของไพร่ฟ้าประชาราษฎร
ตามเจตนา
ตามเจตนา
ของบิดามารดา
ของบิดามารดา
แห่งข้าพเจ้า
แห่งข้าพเจ้า
เพื่อตกเป็นสมบัติ
เพื่อตกเป็นสมบัติ
ของแผ่นดิน
ของแผ่นดิน
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย สาธุ กราบลง
ครับและที่จบไปนะครับก็เป็นการกล่าวคำอธิษฐานนะครับให้สัจจะ สาบานกับทางเทวดาฟ้าดินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อที่จะ บำรุงรักษาแล้วก็บูรณะศาลเจ้าแห่งนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับพ่อครูก็ได้เริ่มประกอบพิธีนะครับโดยการ จะมีการปลุกเสกก่อนนะครับปลุกเสกองค์แปะกงแปะม่าซึ่งตั้งอยู่ภายในยันแปดทิศนะครับ ส่วนเหล่าศิษย์เลี่ยมเพชรรัตน์เนี่ยที่เรียนวิชาสายเต๋ามานะครับต้องบอกนะครับว่าวิชาของพ่อครูเนี่ย วิชาสายจีนของพ่อครูเนี่ยจะเป็นคล้ายๆวิชานักพจน์นะครับเป็นวิชาของทางลัทธิเต๋านะครับมีการอัญเชิญองค์แปดเซียนนะครับหรือว่าโป๊ยเซียนโจซือของจีนที่รู้จักกันนะครับถ้าเป็นคนไทยจะรู้จักในนามของแปดเซียนนะครับแล้วก็ปรมาจารย์ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของแปดเซียนก็คือองค์ไทเสียงเหลากุงนะครับหรือว่าองค์หลีเหลากุงเนี่ย วิชาเหล่านี้เนี่ยเป็นการอัญเชิญองค์เทพต่างๆนะครับโดยเฉพาะองค์เทพไทเสียงเหลากุงกับองค์โป๊ยเซียนเนี่ยมาทำการปลุกเสกแล้วก็ช่วยเหลือเหล่าศิษย์นะครับเนื่องจากพ่อครูเนี่ยต้นตระกูลก็แซ่ลี้นะครับจากลี้เนี่ยเลยเปลี่ยนมาเป็นเลี่ยมนะครับดังนั้นเนี่ยไทเสียงเหลากุงก็แซ่ลี้ถือว่าเป็นบรรพชนนะครับต้นตระกูลของทางพ่อครูปอนะครับพ่อครูจึงได้ มีการสืบสานวิชาทางจีนมานะครับโดยถือว่าปรมาจารย์หรือว่าต้นตระกูลทางจีนเนี่ยซึ่งเป็นเทพเนี่ยมีจำนวนมากนะครับที่แซ่ลี้ไม่ว่าจะเป็นหลี่นาจาหรือว่า นาจาที่เรารู้จักนะครับแล้วก็ยังมีหลี่หัวโต มีหลายองค์นะครับหลี่จงขุยซึ่งถ้าเป็นคนจีนจะรู้จักดีนะครับเทพเหล่านี้บางท่านอาจจะเคยดูในหนังจีนมาก็มีนะครับ พวกนี้เนี่ยถือเป็นปรมาจารย์หรือว่าครูบาอาจารย์บรรพชนต้นตระกูลของตระกูลลี้ทั้งสิ้นนะครับดังนั้นเนี่ยพ่อครูเนี่ยจึงมีวิชาสายจีนด้วยนะครับถือว่าเป็นวิชาพรตซึ่งมีการปลุกเสกของได้นะครับสามารถ สร้างของอาถรรพ์มาแก้ชัยภูมิฮวงจุ้ยตลอดจน ทำพิธีต่างๆไม่ว่าจะเป็นการตั้งศาลเจ้าที่จีนนะครับหรือว่าทำพิธีเปิดศาล ซึ่งเป็น หลักวิชาของทางตระกูลเลี่ยมเพชรรัตน์นะครับซึ่งสืบสานมาจากแซ่ลี้ทางประเทศจีนนะครับ วันนี้เนี่ยอาจจะเห็นแปลกตาไปนะครับเพราะปกติพ่อครูจะไม่เคยแต่งชุดจีนแบบนี้นะครับถ้าไม่ใช่ออกพิธีจีนเนี่ยแล้วก็น้อยครั้งที่พ่อครูจะออกพิธีจีนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพิธีไทยซะมากกว่า ที่พ่อครูกำลังเดินรอบยันแปดทิศอยู่นะครับถือว่าเป็นการเดินตาม เขาเรียกว่าเดินเดินแปดทิศนะครับหรือว่าเดินตามยันแปดทิศแล้วก็ มีการปลุกเสก ส่งพลังเข้าไปในภายในยันนะครับเพื่อที่จะ ทำให้ องค์กิมซิงหรือว่าองค์เทวรูปของแป๊ะกงแป๊ะม่าเนี่ย เกิดความศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อที่จะได้อัญเชิญ ดวงวิญญาณของแป๊ะกงแป๊ะม่าเนี่ยเข้ามาสถิตในองค์เทพ เพื่อที่จะให้คนเนี่ยกราบไหว้บูชาได้นะครับ และอย่างที่ผมบอกนะครับว่าศาลเพ่งเก็กตั้งเนี่ยหรือว่าศาลเจ้าแม่กวนอิมอ่างเก็บน้ำบางพระ ได้ล้างมาเนี่ยเป็นเวลาร่วมยี่สิบปีแล้วนะครับแต่ว่าได้ก่อสร้างมาเนี่ยประมาณสามสิบหกปีตอนนี้เนี่ยผมกำลังจะบูรณะศาลนะครับ แล้วก็ในเดือนพฤษภาสองห้าห้าเจ็ดที่เห็นนี่นะครับก็มีการเปิดศาลเทพรักษ์ไปก่อนแล้วนะครับซึ่งเป็นศาลเจ้าที่ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะให้ดูภาพพิธีการขึ้นเสาฟ้าดินนะครับซึ่งมีการ ทำพิธีขึ้นเสาตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วเช่นกันนะครับ และที่เห็นตอนนี้นะครับพ่อครูจะเดินมาด้านในภายในศาลแป๊ะกงแป๊ะม่าแล้วนะครับ พ่อครูเนี่ยจะเดินสะบัดแส้แบบนี้เนี่ยก็คือการปัดกวาดสถานที่แล้วก็การปลุกเสกสถานที่นะครับทำให้ภายในศาลเนี่ยสะอาดปราศจาก สิ่งสกปรกต่างๆนะครับเนื่องจากว่าศาลเนี่ยล้างมานานอาจจะมีใครมาทำ สิ่งที่ไม่บังควรภายในบริเวณศาลเจ้าแป๊ะกงนะครับพ่อครูก็จะทำการปัดกวาดก่อนนะครับแล้วก็ทำการปลุกเสกนะครับมีการเขียนเขียนยันกลางอากาศนะครับหรือว่าเขียนฮูกลางอากาศแล้วก็มีการเจาะตาหรือว่าปลุกเสกส่งส่งพลังออกไปนะครับ จะมีการเดินแบบนี้นะครับอยู่สามรอบนะครับก่อนที่จะมีการอัญเชิญองค์แป๊ะกงแป๊ะม่าเนี่ยเข้าประดิษฐานที่แท่นประดิษฐานภายในศาล ต้องบอกว่าศาลนี้นะครับ บิดามารดาผมเนี่ยตั้งแต่รุ่นบิดามารดาผมได้สร้างเอาไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับแล้วก็ รกร้างมาประมาณร่วม ยี่สิบ ปีนะครับ แต่ถือว่าโครงสร้างส่วนใหญ่เนี่ยยังแข็งแรงอยู่นะครับที่เป็นบริเวณศาลเจ้า ศาลสำหรับศาลแป๊ะกงเนี่ยเพียงแต่ทาสีทำความสะอาดก็สามารถเปิดศาลได้เลยนะครับ เนี่ยตอนนี้นะครับพ่อครูกำลังเขียนฮูหรือว่าเขียนภาษาจีนหรือว่าเขียนยันนะครับกลางอากาศแล้วก็มีการเจาะ เพื่อให้ ฮูหรือว่ายันที่เขียนเนี่ยเกิดความศักดิ์สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวพอพ่อครูเนี่ย ทำการปลุกเสกพิธีทำพิธีภายในตัวศาลเสร็จนะครับก็จะออกไปด้านนอกนะครับ แล้วถ้าท่านใดนะครับอยากจะร่วมบูรณะศาลเจ้ากับผมนะครับเดี๋ยวผมจะบอกในเบรกที่สองแล้วกันนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเบรกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้พักเบรกก่อนนะครับเพื่อรับชมสิ่งที่น่าสนใจแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูภาพพิธีต่อนะครับ แล้วก็ตอนนี้พ่อครูเนี่ยก็ออกมา ยืนอยู่ด้านนอกแล้วนะครับเพื่อที่จะให้เหล่าศิษย์เนี่ย สวดคาถาต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะให้รับชมจนจบ วี ที อาร์ ตรงนี้แล้วกันนะครับส่วนพิธีที่จะดำเนินต่อไปเดี๋ยวผมจะให้รับชมในเบรกที่สองครับ
ลงไก่อยู่ไลกินที อีจุง ไทยเกที่ตีหง ควงเกจูเจ้า
เดือยงูเหลือม เครื่องรางจากธรรมชาติ ให้คุณดีเด่นในด้านโชคลาภ โดยเฉพาะการเสี่ยงโชค ทำมาค้าขึ้น สุดยอดมหาอำนาจ เป็นที่น่าเกรงขามแก่ผู้ได้พบเห็น เป็นมหาเสน่ห์ ประกอบพิธีสวดมาติกาบังสุกุล อุทิศส่วนกุศลโดยพระอาจารย์ติ๊กวัดไพชยนต์ ปลุกเสกโดยอาจารย์เลหมอเทวดา แห่งตำหนักปู่ชีวก จังหวัดสมุทรปราการ
พระพุทธเจ้าจงเปิดโลกพระอรหันต์เปิดทางพระพุทโธอิติปิโสภควายตรายามดีนะโมพุทธายะเปิดทางอัญเชิญเช้าวิรุณปักษ์ นำหัวใจของงูทั้งหลายมาประดิษฐานแล้วชัยศรีสวัสดีลาโภมาตราสุโขลาภะลาโภนะโมพุทธายะเวสุง เวสุงเวสุง
เมตตามหานิยม สำหรับในช่วงนี้นะครับ วี ที อาร์ ที่เห็นตอนนี้เนี่ยจะเป็นการพาองค์กิมซิงนะครับแปะกงแปะม่าเนี่ยเดินแห่รอบบริเวณสถานที่นะครับสำหรับบริเวณสถานที่ของศาลเจ้าเพ่งเหยกตั้งหรือศาลเจ้าแม่กวนอิมอ่างเก็บน้ำบางพระตรงนี้นะครับมีเนื้อที่สองไร่นะครับก็ค่อนข้างกว้างวันนั้นเนี่ยหลังจากอัญเชิญองค์แปะกงแปะม่าลงมาประดิษฐานแล้วนะครับก็ทำการแห่รอบศาลเหมือนกับว่าเป็นการปัดกวาดสถานที่ด้วยนะครับเพราะว่าสถานที่อย่างที่ผมบอกรกร้างมานานนะครับอาจจะมีสิ่งสกปรกสิ่งไม่บังควรเนี่ยเข้ามาในสถานที่ก็ให้นำเอาองค์แปะกงแปะม่าเดินนำหน้านะครับเหล่าศิษย์เลี่ยมเพชรรัตน์ก็เดินตามแล้วก็พ่อครูเดินปิดท้ายนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการปัดเป่าปัดกวาดสถานที่ให้สถานที่เนี่ยสะอาดนะครับให้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยออกไปจากสถานที่เพื่อสถานที่แห่งนี้เนี่ยจะได้คงความศักดิ์สิทธิ์นะครับเทพเจ้าหรือว่าเทวดาต่างๆจะได้ลงมาช่วยเหลือผู้คนได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วตอนนี้ก็เดินรอบสถานที่กลับมาแล้วนะครับเดินรอบที่ดินกลับเข้ามาแล้วก็ มีการแห่องค์แป๊ะกงแป๊ะม่าเนี่ยเข้าไปภายในศาลเจ้านะครับเดี๋ยวจะมีการเดินวนอีกสามรอบนะครับ มีการแห่เดินวนอีกสามรอบก่อนที่พ่อครูเนี่ยจะนำเอาองค์กิมซิงประดิษฐานเข้าไปในแท่นประดิษฐานนะครับ
อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าท่านอยากจะร่วมบูรณะศาลเจ้ากับผมนะครับนอกจากท่านจะ เช่าพระแม่ธรณีปราบมารแล้วนะครับ ท่านยังอาจจะเช่าวัตถุมงคลตัวอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นพระพี่เลี้ยงนะครับหรือว่าพ่อแก่ซึ่งเป็นของทางพ่อครูเลี่ยมเพชรรัตน์นะครับหรือไม่อย่างนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยผมกำลัง ทำการทอดผ้าป่านะครับถวายครูบาบุญชุ่มเพื่อนำเอารายได้เนี่ยมาบูรณะศาลเจ้านะครับโดยมีอาจารย์เลคนเทวดานะครับพระอาจารย์ติ๊กวัดไพชยนต์เนี่ยร่วมเป็นประธานด้วยนะครับโดยที่อาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยตั้งกองผ้าป่าอยู่ที่ตำหนักแล้วก็ที่วัดของท่านนะครับถ้าท่านเป็นเป็นศิษย์ของอาจารย์เลหรือพระอาจารย์ติ๊กนะครับก็สามารถไปร่วมทำบุญกับทางพระอาจารย์ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะทำร่วมกับทางรายการนะครับก็สามารถติดต่อผ่านมาทาง call center ของรายการได้นะครับถ้าท่านอยากจะร่วมทอดผ้าป่าเพื่อบูรณะศาลเจ้า จะมีการทอดผ้าป่าในวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะครับ มีการทอดผ้าป่าถือว่าเป็นการทำบุญทอดผ้าป่าถวายให้ครูบาบุญชุ่มรายได้เนี่ยครูบาให้นำมาบูรณะศาลเจ้าแห่งนี้นะครับ ถือว่าได้บุญสองชั้นเลยนะครับก็คือได้ทอดผ้าป่าถวายครูบาบุญชุ่มแล้วก็ยังได้บูรณะศาลเจ้าด้วยถ้าท่านเห็นว่าศาลเจ้าเนี่ยดูแล้ว มีความขลังมีความศรัทธานะครับอยากร่วมบูรณะก็ติดต่อผ่าน call center ได้นะครับจะมากจะน้อยเนี่ย ไม่ไม่เป็นไรนะครับทางเราเนี่ยไม่ได้รังเกียจว่าเงินมากเงินน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าหากว่าท่านเนี่ยอยากไปร่วมงานนะครับ วันที่สิบพฤษภาเนี่ยมาที่ศาลเจ้าได้เลยนะครับจะเริ่มพิธีเนี่ยตั้งแต่ประมาณสิบโมงนะครับจะมีพระสงฆ์มาสวดเจริญพุทธมนต์แล้วก็มีการทอดผ้าป่าอาจารย์เลกับพระอาจารย์ติ๊กเนี่ยจะมาที่มางานทอดผ้าป่าที่ศาลเจ้าด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าแฟนรายการท่านใดอยากเจออาจารย์ทั้งสองท่านนะครับสามารถมาได้นะครับที่ศาลเจ้าเพ่งเยกตังริมอ่างเก็บน้ำบางพระนะครับเดี๋ยวผมอาจจะขึ้นแผนที่ให้ดูในช่วงท้ายรายการนะครับ แล้วตอนนี้นะครับหลังจากประดิษฐานองค์แป๊ะกงแป๊ะม่าขึ้นไปที่แท่นแล้วนะครับพ่อครูก็ ทำการ บรรจุของลงในกระถางธูปนะครับแล้วก็ จุดธูปจุดเทียนเส้นไหว้ องค์แปะกงแปะม่านะครับ
อธิษฐานนะครับอธิษฐานถึงพ่อถึงแม่ถึงเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ก็ถือว่าพิธีเนี่ยเป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับประดิษฐานองค์แปะกงแปะม่าขึ้นไปแล้วเดี๋ยวพ่อครูเนี่ยจะมีการกล่าวองค์การอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มาในสถานที่แห่งนี้ด้วยเถินคำนับ คำนับ คำนับ ให้เสียงเหล่ากงมีบัญชา ให้ดวงวิญญาณที่นี่ แต่งตั้งเป็นแปะกงแปะม่านี้เป็นต้นไป รับคำบัญชา ว่าคาถาเปิด อี ที่แปดพ่อเก้าตัวโจย ลมฟ้าฝนไฟสายฟ้า เงินทองไม้เหล็กดิน โอยเซียนโจซือปอหอก ฟ้าศักดิ์สิทธิ์ ดินศักดิ์สิทธิ์ ขอจงส่งอิทธิฤทธิ์ ห้าทั้งสี่ อิทธิฤทธิ์ทั้งสิบปรมาจารย์ทั้งแปดท่าน องค์ให้เสียงเหล่ากงมีบัญชา ให้ดวงวิญญาณที่สถิตในที่นี้เป็นแปะกงแปะม่าดำรงตำแหน่งพิทักษ์รักษาธรณีผืนนี้ และศาลเจ้าแห่งนี้ณกาลบัดนี้เป็นต้นไปเทิน
ครับก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นพิธีนะครับแล้วในวันนั้นเนี่ยพระอาทิตย์ทรงกฎเกือบจะตลอดทั้งวันเลยนะครับก็ถือว่าเป็นฤกษ์ยามอันดีนะครับที่มีการเปิดศาลแปะกงแปะม่าในวันนั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคงจะจบ วี ที อาร์ ของพิธีเปิดศาลแปะกงแปะม่าเพียงเท่านี้นะครับแล้วว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยผมจะให้รับชมพิธีการยกเสาฟ้าดินนะครับหรือว่าขึ้นเสาฟ้าดินใหม่ของทางศาลเจ้าเพ่งเยกตังนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็คงจะจบ วี ที อาร์ เพียงเท่านี้ครับ
อะไรนะ เอาสองร้อยยังครับ ขอให้อาจารย์ร่ำรวยมหาศาลครับ
ที่รับชมจบไปทั้งหมดในวันนี้นะครับก็เป็นพิธีเปิดศาลแป๊ะกงแป๊ะม่าหรือศาลเทพารักษ์นะครับซึ่งเป็นศาลเจ้าที่ที่ศาลเจ้าเพ่งเยกตังนะครับประกอบพิธีโดยพ่อครูปอเลี่ยมเพชรรัตน์ในวันพรุ่งนี้นะครับผมจะมีพิธียกเสาฟ้าดินแล้วก็รับราชโองการจากสวรรค์นะครับซึ่งประกอบพิธีในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของเอ่อโดยพ่อครูพราหมณ์แล้วก็ศิษย์เลี่ยมเพชรรัตน์นะครับมาให้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับถ้าท่านอยากร่วมบุญกับทางรายการนะครับอาจจะเช่าพระแม่ธรณีปราบมารนะครับให้เช่าบูชาอยู่ หกพันห้าร้อย บาทผมเคยนำรายละเอียดมาให้รับชมแล้วนะครับมีการเทวาภิเษกโดยพ่อครูพราหมณ์ปอเลี่ยมเพชรรัตน์นะครับมีการปลุกเสกโดยครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรนะครับหรือว่าอยากจะเช่าพ่อแก่นะครับด้านหนึ่งเป็นพ่อแก่ด้านหนึ่งเป็นพระพิฆเนศหรือว่าพระพี่เลี้ยงก็ได้นะครับซึ่งเป็นของพ่อครูปอเลี่ยมเพชรรัตน์ทำการเทวาภิเษกนะครับก็ถือว่าเป็นการร่วมทำบุญกับทางผมนะครับจะนำรายได้ไปบูรณะศาลเจ้าเพ่งเกกตังนะครับนอกจากนี้ยังสามารถร่วมกันทอดผ้าป่านะครับถวายครูบาบุญชุ่มแต่ว่ารายได้ส่วนนี้เนี่ยจะมาบูรณะศาลเจ้านะครับโดยมีการทอดที่ศาลเจ้าเพ่งเกกตังในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้เลยนะครับมีอาจารย์เลกับพระอาจารย์ติ๊กเนี่ยมาร่วมพิธีที่ศาลเจ้าด้วยนะครับเริ่มตั้งแต่ สิบโมงเช้าเลยนะครับมีการ นิมนต์พระมาสวดพุทธมนต์บทต่างๆแล้วก็มีการทอดพระป่าแล้วก็มีการเลี้ยงนะครับมีการทำโรงทานเลี้ยงผู้คนที่มาร่วมงานด้วยนะครับถ้าท่านสนใจไปร่วมงานหรือว่าอยู่ใกล้เคียงเนี่ยมาร่วมงานที่ศาลเจ้าเพ่งเง็กตังได้นะครับวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ คือไปทำบุญที่นั่นวันนั้นเลยหรือว่าถ้าไม่สะดวกจะมาอยู่ไกลก็อาจจะติดต่อผ่านทาง call center ของรายการร่วมทำบุญโอนเงินมาร่วมทำบุญทอดพระป่าได้นะครับแล้วก็รายการอำนาจทิพย์นะครับจะพบกับท่านทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็มีข่าวดีนะครับเสาร์อาทิตย์หน้าเนี่ยผมจะ on air อีกหนึ่งช่องนะครับก็คือช่อง พี เอส ไอ หกสิบแปด หรือว่าช่องกูรูนะครับจะเริ่มออกอากาศวันที่ ยี่สิบ เดือนนี้นะครับแต่ว่ารายการอำนาจทิพย์เนี่ยจะออกอากาศทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับที่ช่องกูรูเนี่ยในเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีจนถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับเป็นรายการประมาณ สอง ชั่วโมงแล้วก็ผมจะมีการแจกวัตถุมงคลทุกเดือนด้วยนะครับเหมือนสมัยก่อนที่ผมมีการ สุ่มจับ เอส เอ็ม เอส ขึ้นมาแล้วก็แจกพระให้กับแฟนรายการที่รับชมรายการนะครับดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนรายการนะครับในวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับท่านไปรับชมที่ช่อง พี เอส ไอ หกสิบแปด หรือว่าช่องกูรูได้ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับจนถึง ยี่สิบนาฬิกาจบจาก ยี่สิบนาฬิกาเนี่ยค่อยมารับชมรายการผมที่ช่อง หกสิบหก นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะมีวันเสาร์อาทิตย์เช่นกันนะครับในเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอาจารย์กีฏะนุราชกับรายการอำนาจทิพย์บนสโลแกนที่ว่าไม่เชื่อต้องพิสูจน์นะครับคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ